ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เป็น วิดีโอที่จะพาเพื่อนๆไปเอารถนะครับแล้วก็เป็นทริปพิเศษที่เป็นถือได้ว่าเป็นทริปกระทันหัน <laughs> เพราะว่าจะได้ออกไปเอารถที่เราสั่งเขาไว้นะครับแล้วก็ มันทิ้งไว้นานแล้วล่ะ <laughs> ยังเขาก็ไม่มีโอกาสเวลามาส่งสักทีก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยววันนี้เราไปขับรถเล่นกันเดี๋ยวเราไปเอารถที่เราสั่งเอาไว้นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูระหว่างเดินทางว่าจะมีอะไรสนุกๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้ไปกับ น้อง Nv ก็แล้วกันครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ มีเชือก นะครับ สะพานขึ้นรถคงไม่ต้องอาจจะให้เขาใช้เดี๋ยวใช้ของเขานะครับ พาน้อง Nv ไป รับรถกันครับ ก็วันนี้ว่างพอดีวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ ก็ไปกันเลยครับ ครับก็ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูนะครับ วันนี้ Honda tena นะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น Suzuki Cool นะครับ Cool หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะล้อแม็กนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยเดี๋ยวเราเดินทางกันกลับกันครับ ครับก็ได้ตัวมาแล้วนะครับ ทั้งสองคันนะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างเดินทางกลับนะครับ ก็เดี๋ยวแวะเข้าปั๊มน้ำมัน แล้วก็เช็คเชือก เช็คความแน่นหนาของรถที่เรามัดที่เราผูกมานะครับ เพราะว่ารถ Nv มันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับทำให้ไม่สามารถปิดฝาท้ายได้ใส่มอเตอร์ไซค์มาสองคันเนาะก็ต้องวิ่งมาสักพักก็จะจอดเช็คความแน่นหนาของเชือกที่เรามัดนะครับแล้วเดี๋ยวก็ซื้อน้ำซื้อท่าแล้วก็เอ่อไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูกันที่บ้านก็แล้วกันนะครับ จริงๆก็ที่แรกคิดว่าไม่ไกลแต่ขับไปขับมาก็ไกลพอสมควรเพราะเห็นว่ามาเอาอยู่ในจังหวัดตัวเองนะครับ ไม่ได้ออกต่างจังหวัดเลยนะครับ แต่ก็ลืมไปว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็ขับมาก็ไกลพอสมควร ตอนนี้ก็แวะครึ่งทางพักรถแล้วก็เช็คเชือกเช็คอะไรซื้อน้ำซื้อท่ากิน เดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่บ้านครับผมครับก็กลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับสำหรับน้อง Nv วันนี้ก็ไปรับหนุ่มน้อย Honda เท่นะกับ Suzuki สุดคูลนะครับ วันนี้ก็กลับมาถึงบ้านเราแล้วเดี๋ยวเอารถลงนะครับ แล้วก็ค่อยมาจัดสภาพ restore ให้เพื่อนๆดูทีละคันทีละ อี พี ก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็เป็น อี พี ทริปเร่งด่วนนะครับ ไปรับหนุ่มๆ Honda เท่นะ แล้วก็ Suzuki สุดคูลนะครับ เดี๋ยวเราเอารถลงนะครับ ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ช่อง Boy Addict นะครับ เท่บ้านๆผู้ชายหัดคูลวันนี้ก็ได้น้องสุดคูลสองคัน มาเสริมความเท่ให้กับช่องเรานะครับ ก็คือ Suzuki Cool หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ Honda tena นะครับ เดี๋ยวค่อยๆ จัดทรงไปทีละคันกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ช่อง Boy Addict นะครับ ที่บ้านๆผู้ชายหัดคูลนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใน อี พี ต่อไปเลยครับ